สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเช้านะคะที่ pattaya ใต้นะคะใกล้กับ Walking Street เนาะเราเดินย้อนลงมาจาก Walking นะคะ อยู่บนชายหาดวันนี้ทะเลสวยมากค่ะ pattaya เงียบเหงามากค่ะตอนเช้า บรรยากาศดีมากแต่ว่าร้อนเวอร์วันเนี้ย ยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยว pattaya กันนะคะ pattaya สวยมาก ตอนนี้กำลังเดินออกกำลังกายนะคะ เงียบเหงามากไปแล้ว สวัสดีค่ะวันอันนี้เป็นชายหาด pattaya ยามเช้านะคะใกล้ๆ Walking Street วันนี้ ทะเลสวยมากค่ะทรายสวยมากค่ะวันนี้ก็เชิญชวนมาเที่ยว pattaya กันนะ นู่นก็จะเป็นเกาะล้านไกลๆนะคะวันนี้น้ำสวยมาก ไม่มีคนเลยอ่ะ ทะเลสวยมากค่ะตอนเช้า นี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยว pattaya กันนะ น้ำทะเลสวยมากค่ะวันนี้ อยู่ใกล้กับ Walking Street นะคะ